สวัสดีค่ะ น้ำตาลวิลาสินีรัตนาในค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายแบบเน้นหน้าท้องค่ะ ก่อนออกกำลังกายอย่าลืมยืดกล้ามเนื้อนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมไปชมกันเลยค่ะ ท่าที่ 3 Lying Oblique Twist นอนหงายบนเสื่อ แล้วยกขาตั้งฉากกับพื้น กางแขนออกแล้วค่อยๆบิดตัวไปด้านซ้ายและขวาค่ะ ท่าที่ 4 Dolphin Plank ให้เราเริ่มต้นอยู่ที่ท่าแพลงก์ จากนั้นดันก้นขึ้นสูง ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วกลับมาสู่ท่าเริ่มต้น เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดด้วยนะคะ ท่าที่ 5 Bird Dog Plank เริ่มจากท่าแพลงก์แบบเข่าติดพื้นก่อน ยกแขนซ้ายไปด้านหน้า พร้อมกับยกขาขวา เกร็งหน้าท้องและลำตัวไว้ตลอด ทำสลับกันแบบนี้ ที่สำคัญ จังหวะยกแขนกับเหยียดขา ให้หายใจออกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 5 ท่าเน้นหน้าท้อง อย่าลืมทำให้ครบ 3 เซตเป็นประจำนะคะ แล้วหน้าท้องของคุณจะสวยงามมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของน้ำตาลแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย